ครับสวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปการแต่งภาพด้วย Nik software นะครับ ซึ่ง Nik software ก็มีมานานแล้วนะครับผม ในส่วนที่ใช้ประจำก็จะมีอยู่ เจ็ด ส่วนนี้นะครับ ซึ่งถ้าใครยังไม่มีนะครับ ยังไม่ได้ติดตั้งนะครับ ก็ดาวน์โหลดได้จากลิงก์ที่ผมแปะไว้ให้นะครับ มีทั้ง Windows แล้วก็ Mac นะครับผม หลังจากติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะโชว์ โชว์เป็น tool แบบนี้ขึ้นมาให้เลยนะครับผม หรือถ้าอยู่ในส่วนของเมนูมันจะอยู่ในส่วนของฟิลเตอร์นะครับ แล้วก็ Nik Collection นะครับ ซึ่งก็จะมีหลากหลายเมนูให้เราให้เราเล่นนะครับ วันนี้จะเอามาแนะนำอยู่ เจ็ด ตัวนะครับ คือ หนึ่ง Define ลบ Noise นะครับ คือทำความสะอาดภาพ สอง Detail Extractor ก็จะเป็นการเพิ่มรายละเอียดของภาพนะครับ ส่วนที่ สาม ก็คือ Tonal Contrast ก็จะเป็นการเพิ่ม Contrast ให้กับบางส่วนนะครับ อันที่ สี่ เป็น Brilliance Warmth เป็นการเพิ่มแสงอุ่นให้ให้กับภาพนะครับผม อันที่ ห้า เป็น Classical Soft Focus จะเป็นทำแสงฟุ้งๆนะครับ ในส่วนที่โดนแดด ส่วนที่ หก จะเป็น Silver Efex Pro นะครับ เป็นการทำมิติให้กับภาพนะครับ เป็นการทำภาพขาวดำแต่ผมเอามาประยุกต์ใช้นะครับผม อันที่ เจ็ด อันสุดท้ายเป็น Viveza นะครับ ซึ่งเป็นการทำภาพให้ใสนะครับ ให้สว่างใส ซึ่งใน เจ็ด ตัวนี้นะครับที่แนะนำนะครับ แนะนำเลยว่าควรควรใช้หรือแนะนำให้ใช้เลยก็ลบ noise นะครับ แล้วก็อันที่ สอง ครับเพิ่มรายละเอียด detail extractor นะครับ เพิ่มรายละเอียด และอันที่ สาม ที่แนะนำนะครับคือ Viveza นะครับผม ส่วนที่เหลือเนี่ยจะทำหรือไม่ทำก็ได้นะครับผม ครับ ก็มาดูอย่างแรกกันก่อนเลยนะครับ define ลบ noise นะครับ ซึ่งหลังจากที่เราปรับภาพปรับแสงใน Lightroom เสร็จแล้วนะครับ เราก็นำภาพเข้ามาใน Photoshop อย่างแรกเลยที่ต้องทำนะครับ ก็คือการลบ noise นะครับ จะเห็นว่าลองขยายดูจะเห็นว่าก็จะมี noise ในส่วนที่เป็นเงานะครับ เป็น noise แบบนี้ ซึ่งก็ใช้ได้ทั้ง land และภาพ Portrait นะครับ เครื่องมือก็มาที่ tool ที่เป็น Nik Software นะครับ กดไปที่ Define สอง นะครับ คลิกทีเดียวนะครับ แล้วก็โปรแกรมมันก็จะทำงานให้เราอัตโนมัตินะครับ โดยไม่ต้องปรับอะไรเพิ่มเติมนะครับ ลองดูความแตกต่างนะครับ ซ้ายมือคือส่วนที่เป็น before นะครับ ส่วนด้านขวาก็เป็น after ที่เป็นปรับแต่งแล้วจะเห็นว่าปรับแต่งแล้วเนียนขึ้นเลยนะครับ โดยไม่ทำให้ภาพเราเป็นวุ้นเกินไปนะครับนะครับถือว่าปรับได้ดีเลยนะครับ ก็กดโอเคออกมาเลยนะครับ ผมไม่ต้องปรับอะไร เท่านี้ก็เสร็จแล้วสำหรับการลบ noise ของภาพนะครับผม หลังจากเราคลิกโอเคเสร็จนะครับ โปรแกรมมันก็จะประมวลผลอีกนิดนึง มันจะสร้าง layer ขึ้นมาให้เราอีกตัวหนึ่งที่เป็น ตัวที่ลบ noise แล้วนะครับ เราก็รวมภาพกด Shift ทั้งสอง layer กด Ctrl E นะครับ แล้วก็ save ก็เป็นอัน เสร็จสิ้นสำหรับการทำ สำหรับการลบ noise นะครับ ต่อมานะครับอย่างที่ สอง คือ Detail Extractor นะครับ การเพิ่มรายละเอียดสำหรับ Detail เนี่ยสำหรับเหมาะสำหรับภาพ Landscape นะครับสำหรับ Landscape ไม่เหมาะสำหรับ ไม่เหมาะสำหรับ Portrait นะครับ เพราะว่าถ้าทำกับ Portrait นะครับ รายละเอียดมันจะ ในส่วนผิวหน้าในส่วนส่วนที่เป็นตัวบุคคลมันจะชัดเจนมากเกินไปนะครับ มันจะเป็นขอบ เหมาะสำหรับภาพ Landscape นะครับ ทีนี้ Detail Extractor อยู่ตรงไหนนะครับ มันจะอยู่ในส่วนของ Color Efex Pro นะครับ เรากดเข้าไปที่ Color Efex Pro ก่อนนะครับ จะอยู่ในส่วนของ Landscape นะครับ มันก็จะมี Landscape มี Nature มี Portrait Travel Wedding อะไรต่างๆนะครับ ซึ่ง Detail Extractor มันจะอยู่ในส่วนของ Landscape นะครับ อยู่ตรงเมนู นี้นะครับ Detail Extractor หลังจากเราคลิก Detail เสร็จนะครับ ค่า default ที่มันกำหนดมาให้เราคือ ยี่สิบห้า ซึ่งมันเยอะเกินไปนะครับสำหรับส่วนตัวผมนะครับ จะปรับตรงค่าตรงนี้จาก ยี่สิบห้า ให้เป็นหนึ่งพิก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็เพียงพอนะครับ ส่วนอื่นก็ไม่ได้ปรับนะครับ ทิ้งไว้ตามเดิม ใส่แค่หนึ่ง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็กดโอเคออกนะครับ เหมาะสำหรับภาพใหญ่ที่ ไซส์ หกพัน คูณ สี่พัน ไซส์ใหญ่หรือ แปดพัน ไม่เหมาะกับภาพเล็กๆที่ย่อแล้วนะครับ เพราะมันภาพมันจะแตกนะครับ ไม่เหมาะกับภาพ หนึ่งพัน พิกเซล สองพัน พิกเซลนะครับ ไม่เหมาะกับภาพเล็ก นะครับ ลองดูโปรแกรมมันก็จะสร้าง layer ขึ้นมาอีกตัวหนึ่งนะครับ เราลองดู before after นะครับ อันนี้คือต้นฉบับนะครับ layer ล่างนะครับ ที่ทำแล้วคือ layer บน จะเห็นว่า ก็จะมีรายละเอียดเด้งขึ้นมา แล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการเพิ่ม รายละเอียด ให้ภาพขึ้นมาอีก นิดหนึ่งจากแต่ก่อนที่มันจะดูแบบเหมือนฟุ้งเบลออยู่นะครับผม เนี่ยก็จะมีรายละเอียดเพิ่มขึ้นมา ส่วนตัวผมนะครับ เราใส่ไป หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าก็มาลด opacity ลงอีกสักหน่อยสัก opacity สัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่าเมื่อเราทำภาพไปเรื่อยๆ เราอาจจะใส่ sharpen ทำ high pass เพิ่มนะครับ มันจะคมเกินไป มันจะเป็นขอบนะครับ แค่นี้ก็เพิ่มรายละเอียดให้เราขึ้นมาได้อย่างดีแล้วนะครับ หลังจากเสร็จแล้วก็กด Shift กด Shift ทั้งสอง layer แล้วกด Ctrl E นะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นในการทำเพิ่มรายละเอียดในหัวข้อนี้นะครับ หัวข้อถัดไปคือ Tonal Contrast นะครับ Tonal Contrast ก็เหมาะสำหรับภาพ Landscape อีกเหมือนเดิมนะครับ ในกรณีที่เราต้องการให้ บางส่วนอย่างเช่นก้อนเมฆหรือส่วนที่เป็นภูเขา มีการเพิ่ม Contrast ขึ้นมาอีกนะครับ อีกระดับหนึ่งนะครับ นอกจาก นอกจากทำ Detail Extractor แล้วนะครับ อย่างก้อนเมฆที่อยู่ไกลๆ เราอยากให้มันเป็นริ้วเพิ่มมากขึ้นนะครับ Tonal Contrast ก็อยู่ในส่วนของ Color Efex Pro นะครับ คลิกเข้าไปนะครับ Tonal Contrast ก็อยู่ในส่วนของ Landscape อีกเหมือนเดิมนะครับผม ในส่วน เมนูไหนที่เราใช้บ่อยให้ติ๊กดาวนะครับ ให้เป็นสีเหลืองนะครับ เมนูมันก็จะอยู่ด้านนอกนะครับ อยู่ข้างนอก ให้เราใช้งานได้ง่ายนะครับ เป็นเมนูลัด อยู่ตรง ตรง ตรงนี้นะครับ ในส่วนของ Color Efex Pro ถ้าเราติ๊กดาวไว้แล้วนะครับ มันก็จะเป็นเมนูลัดให้เราไว้ใช้ตรงนี้ที่ใช้บ่อย นะครับ เราใช้ Tonal Contrast ก็คลิก สำหรับค่า default ที่โปรแกรมให้มานะครับ ก็ค่อนข้างจะสูงนะครับ ซึ่ง สูงเกินไปนะครับผม ค่าที่ให้มานะครับ คือไฮไลท์ยี่สิบห้านะครับ Midtone ห้าสิบ Shadow ยี่สิบห้านะครับ Sat อีก ยี่สิบ นะครับ สำหรับค่าที่ผมใช้นะครับ ใช้ไฮไลท์ประมาณ สิบห้า นะครับ Midtone สิบห้า Shadow สิบห้า แล้วก็ Sat สัก สิบ นะครับ อันนี้เป็นค่าที่ไม่ตายตัวนะครับ ขึ้นอยู่กับ ความต้องการของแต่ละบุคคลนะครับผม หลังจากเราใส่ค่าเสร็จแล้วนะครับ ก็คลิกโอเคออกไป โปรแกรมก็จะสร้างอีก layer หนึ่งขึ้นมาให้เรานะครับ ในการทำ Tonal Contrast นะครับ ไม่ควรทำทั้งภาพ ควรทำเฉพาะส่วนนะครับ หลังจากที่เราได้ อีก layer หนึ่งขึ้นมาแล้วนะครับ Tonal Contrast ขึ้นมา จะเห็นว่าก็จะเพิ่มรายละเอียดขึ้นมาให้เราอย่าง อย่างชัดเจนนะครับ อย่างชัดเจน ให้เราปิด ตา layer ไว้ก่อนนะครับ โดยการ กด Alternate ค้างไว้นะครับ กด Alternate ค้างไว้แล้วคลิกที่ Add Layer Mask นะครับ กด Alternate แล้วก็คลิก มันจะเป็นการถมดำนะครับ ใส่ Mask ให้กับ layer ที่เป็น Tonal Contrast ไว้ก่อน นะครับ ดำคือปิด ขาวคือเปิด ฉะนั้นถ้าเราต้องการอยากเปิดส่วนไหนที่ทำให้มี Contrast เพิ่มขึ้น ให้เรามาที่ Brush ครับ Brush ที่เป็นหัวฟุ้งนะครับ แล้วก็สีนะครับ สี foreground ให้เลือกเป็นสีขาว นะครับ เป็นสีขาวใช้ brush ใหญ่ ประมาณหนึ่งนะครับ ขยายภาพขึ้น จุดประสงค์นะครับในการทำ Tonal Contrast สำหรับใบนี้ก็คือการเพิ่ม ริ้วของเมฆให้ชัดเจนมากขึ้น ดังนั้นเราก็จะใช้ brush ที่เป็นสีขาว เลือก layer ที่เป็น layer บนในช่องที่เป็น layer mask นะครับ แล้วก็ระบาย opacity เลือกร้อยนะครับ แล้วก็ระบาย ลงไปในส่วนที่เราอยากอยากให้มันโชว์ ที่เป็น tonal contrast นะครับ จะเห็นว่า ริ้วของเมฆก็จะชัดเจนมากขึ้นนะครับ เราเลือกทำเฉพาะบางส่วนอย่างนี้นะครับผมเป็นต้น จะเห็นว่าสีขาวคือส่วนที่เปิด ส่วนสีดำคือยังปิดไว้นั่นเอง เราลบ เราลด brush ลง ลดขนาดลง แล้วก็ระบายไปตามริ้วรอยที่เราอยากให้ มี contrast ชัดเจนมากขึ้นนะครับ หรืออย่าง ส่วนที่เป็น ภูเขาส่วนนี้นะครับ เราก็ ระบายระบายนะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ โอเคสำหรับ Tonal Contrast ก็เสร็จเพียงเท่านี้นะครับ เราก็ กด Control Alternate Shift E นะครับ ก็จะเป็นการรวมภาพใหม่ขึ้นมา เป็นอีกใบหนึ่งที่เราทำ Tonal Contrast เสร็จแล้วนะครับ หัวข้อถัดไปนะครับก็คือการทำ Brilliant Warm นะครับ การเพิ่มแสงอุ่นให้กับภาพนะครับ การเพิ่มแสงอุ่นให้กับภาพ นะครับ ก็มาที่ Color Efex Pro นะครับ ไปที่ Color Efex Pro นะครับ แล้วก็เลือก Brilliant Warm ก็คือมันจะอยู่ในส่วนของ Landscape การทำแสงอุ่นนะครับ เหมาะกับภาพที่มีแสงมาระดับหนึ่งนะครับ ไม่เหมาะกับภาพที่ไม่มีแสงเลย ฟ้าเน่าอะไรนี่ไม่ควรทำนะครับ มันจะตุ่นๆนะครับ ไม่เหมาะ Brilliant Warm นะครับ ค่าด้านขวามือนะครับ ก็จะมี ค่า เพิ่มสีเหลืองเข้าไปนะครับ ประมาณ ยี่สิบ ไม่ถึงไม่ไม่เกิน สามสิบ นะครับ ประมาณนี้ ยี่สิบ นิดๆนะครับ จะเห็นว่าภาพก็จะออกโทนแดงขึ้นมาอีกนิดหนึ่งแล้วนะครับ แดงๆเหลืองๆขึ้นมานะครับ แล้วกดโอเคออกไปนะครับ การทำ Brilliant Warm สำหรับผมก็ไม่ได้ทำทั้งภาพนะครับ เพราะภาพมันจะออกไปโทนร้อนทั้งหมดเลยนะครับ มันจะ มันจะไม่มีโทนไม่ค่อยมีโทนเย็น ดังนั้นสิ่งที่ เราควรจะทำก็คือการทำให้มันเป็นโทนอุ่นเฉพาะส่วนสว่างของภาพ ทำอย่างไรนะครับ ไปที่ Channel นะครับ ด้านขวามือ จะมีช่องอยู่ช่อง Red ช่อง Green ช่อง Blue นะครับ ให้เรา ให้เราดูที่ช่อง อาร์ จี บี กด Control นะครับ กด Control หรือ Command นะครับ หลังจากกด Control แล้วให้คลิกที่ช่อง อาร์ จี บี หนึ่งครั้ง แล้วปล่อยมือนะครับ จะเห็นว่า โปรแกรมมันจะ select ส่วนสว่าง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของภาพนะครับ ที่เป็นไข่ปลาวิ่ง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 นะครับ ในขณะที่ไข่ปลาวิ่งอยู่นะครับ เลือก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของภาพ เลือกส่วนสว่างนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เสร็จแล้วให้มาที่ add layer mask เข้าไปนะครับ คลิก add layer mask เข้าไปนะครับ โปรแกรมมันก็จะบังในส่วนที่เป็น shadow ไว้ แล้วเปิดเฉพาะส่วนสว่างไว้ นั่นหมายความว่าตอนนี้ภาพที่เป็น Brilliant Warm ที่เป็นโทนอุ่นนะครับ มันจะอุ่นเฉพาะส่วนสว่าง ในส่วนที่เป็น Shadow ก็ยังเป็นโทนเย็นอยู่นะครับผม อันนี้ก็คือวิธีทำ หลังจากนั้นก็รวมภาพกับ Ctrl Alternate Shift E นะครับ ออกมาก็จะได้ส่วนสว่างของภาพที่เป็นโทนอุ่นมากขึ้นนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับ Classical Soft Focus ก็ทำแสงให้ฟุ้งนะครับ ก็สำหรับเหมาะสำหรับภาพ Landscape นะครับสำหรับอย่างใบนี้นะครับ ก็มาที่ Color Efex Pro นะครับ แล้วเลือก Classical Soft Focus นะครับ เข้า Color Efex Pro ก่อนก็ได้ครับ แล้วก็มาดูในส่วนที่เป็นเมนูข้างใน อยู่ในส่วนของ Portrait นะครับ เป็น Classical Soft Focus นะครับนะครับ มันจะออกฟุ้งๆแบบนี้ ซึ่งเมนูด้านขวาก็จะมีให้เลือกหลายตัวนะครับ ตามชอบนะครับ จะเป็นฟุ้งๆแบบนี้ ฟุ้งๆชวนฝันนะครับ มีทั้งสว่างจ้านะครับ สว่างน้อยลง แล้วก็สว่างน้อยลงมาเรื่อยๆนะครับ สมมติเอาอันที่สองนะครับ ในส่วนที่เป็นค่าตรงกลางนี้นะครับ ผมจะลดลงอีกนิดนึงนะครับ ลดลงอีกนิดนึง ประมาณ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วกดโอเค ในการทำแสงฟุ้งๆนะครับ ก็ไม่ควรทำทั้งภาพเหมือนเดิมนะครับ ควรทำเฉพาะส่วนเหมือนที่ทำกับ Tonal Contrast เมื่อกี้นะครับ แล้วก็ควรจะเป็นส่วนที่โดนแสงแดดนะครับ มันจะดูสมจริงมากขึ้น ไม่ดูไม่ดูหลอกนะครับ อันนี้ก็คือมันจะฟุ้งไปหมดนะครับ ฟุ้งไปหมด วิธีทำก็คือกด Alternate ค้างไว้และคลิกที่ Add Layer Mask นะครับ เข้าไปด้านล่าง หลังจาก Add Layer Mask เข้าไปเสร็จก็มาที่ Brush นะครับ Brush ที่เป็นหัวฟุ้งนะครับ แล้วก็ Brush ที่เป็นสีขาวสนิทนะครับ Opacity ร้อยนะครับ Flow ร้อย แล้วก็ขยาย Brush ขึ้นมา แล้วก็ระบายไปในส่วนสว่างของภาพนะครับ ในส่วนที่เราอยากให้มันฟุ้ง ในส่วนที่เป็นเมฆเป็นหมอกเหล่านี้นะครับ ส่วนที่ไม่โดนแดดก็ไม่ควรไปทำให้มันฟุ้งนะครับ เพราะมันจะ มันจะ ขัดขัดนะครับ อย่างนี้เป็นตัวอย่างนะครับ ก็คือทำให้มันฟุ้งชวนฝันขึ้นมาอีกนิดหนึ่ง นะครับ ควรทำเฉพาะบางส่วนของภาพนะครับ เสร็จแล้ว แล้วก็กด Ctrl Alternate Shift E นะครับ สี่ปุ่มนี้กดพร้อมกัน จะเป็นการทำภาพใหม่ขึ้นมานะครับ ต่อไปนะครับ อันที่ หก Silver Efex Pro นะครับ Silver Efex Pro เป็นการเพิ่มมิติให้กับภาพขึ้นมาอีก ระดับหนึ่งนะครับ ซึ่งปกติแล้ว Silver Efex Pro นะครับ ตรงนี้นะครับ คลิกเข้าไป มันจะเป็นการทำภาพขาวดำ แต่ผมนำมาประยุกต์ให้เป็นการเพิ่มมิตินะครับ ลองมาดูกันนะครับว่าเป็นยังไง แบบ Nature นะครับ มันก็จะเป็นแบบธรรมชาติธรรมดา ลองเลือกภาพ ที่ ที่เราเห็นว่ามันเป็นการเพิ่ม มิติให้ภาพมากขึ้นนะครับ มันจะเป็นการขับสีขาวให้ให้สว่างขึ้น แล้ว drop ที่เป็นสีดำให้จมลงไปอีกนะครับ เป็นการเพิ่มมิติให้ภาพ อย่างผมเลือกสมมติว่าผมเลือกอย่างเลือกตัวนี้นะครับ แล้วปรับมันจะมี brightness contrast นะครับ แล้วก็ structure เพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ เป็นการเพิ่ม รายละเอียดขึ้นมาอีก นะครับ อันนี้ไม่มีไม่มีสูตรสำเร็จหรือไม่มีผิดถูกนะครับ ลองเลือกดู ที่ ที่ถูกใจที่เห็นว่ามันเป็นมิติ ที่ชัดเจนนะครับ แล้วก็กดโอเค มันจะเป็นภาพขาวดำนะครับ พูดง่ายๆก็คือเป็นภาพขาวดำ เสร็จแล้วมาที่ Blend Mode นะครับ ในส่วนที่เป็น ที่เป็นช่อง normal นะครับ ให้เลือกเป็น luminosity คือล่างสุดนะครับ พูดง่ายๆก็คือเราเอาแค่แสง เราเอาแค่แสงนะครับ เราไม่ได้เอาสี นะครับ ก็คือให้เลือกเป็น luminosity นะครับ ในส่วนที่เป็น Silver Efex Pro แล้วลด opacity ลงนะครับ สัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โดยตามตามชอบนะครับ ตามชอบ ยี่สิบ สามสิบ นะครับ ผมเอา ปิดเปิดให้ดูเป็น before after ก่อนนะครับ อย่างนี้ คืออันนี้คือ before นะครับ after ก็จะเห็นว่ามันจะมีการขับส่วนมืดให้จมลงไปอีก แล้วก็ขับส่วนสว่างให้สว่างขึ้น ก็จะทำให้ส่วนลึกของภาพ ชัดเจน มากยิ่งขึ้นนะครับ แต่ก็ไม่ควรจะทำหนักหนักมือเกินไปนะครับ สัก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้นะครับ เป็นตัวอย่างนะครับผม โอเค แล้วก็กด Ctrl Alternate Shift E นะครับ ก็จะเป็นภาพใหม่ขึ้นมาที่เราทำ มิติเพิ่มมากขึ้นแล้ว อันดับสุดท้ายนะครับเป็น Viveza Viveza สำหรับ Viveza นั้นใช้ได้ทั้งภาพ Portrait แล้วก็ภาพ Landscape นะครับ สมมติว่าเราทำภาพระดับหนึ่งแล้วนะครับ ใกล้จะจบแล้ว ลองใช้ Viveza เพิ่มขึ้นนะครับ Viveza อยู่ในส่วนนี้นะครับ คลิกเข้าไปเลย นะครับ ในส่วนด้านขวามือจะมีเมนูนะครับ ถ้าเราเพิ่งใช้มันจะเป็นเมนู เมนูย่อนะครับ ส่วนคลิกด้านข้างอีกตัวหนึ่งจะเป็นแบบ ละเอียดมากขึ้นนะครับ เป็นละเอียดมากขึ้น นะครับ ลองปรับ นะครับ brightness นะครับ เพิ่มไปสัก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะทำให้ภาพสว่างขึ้นนะครับ ใสขึ้น เพิ่ม contrast นิดหน่อย แต่ว่าไม่ควรจะปรับเยอะนะครับ ไม่ควรจะปรับเยอะ ปรับนิดๆ เพิ่ม blue หรือเพิ่ม red นะครับ ไม่เกิน ไม่เกิน สิบห้า นะครับ ประมาณ ระหว่าง สิบถึงสิบห้า ประมาณนี้ นะครับ ภาพเราก็จะใส ใส ใสและ bright เพิ่มมากขึ้นนะครับ โอเค ลองคลิกโอเคออกไป นะครับ ลองดู before after นะครับ ภาพก็จะมีความสว่างใสเพิ่มขึ้นมาอีก สำหรับที่เป็นภาพคนอย่างนี้นะครับ ลองใช้ Viveza ปรับเพิ่มขึ้นนะครับ ปรับ ส่วนสว่างเพิ่มขึ้นนะครับ เพิ่ม warm แสงอุ่น นะครับ หรือเพิ่ม blue เพิ่ม blue สักสิบ สิบสอง อย่างนี้นะครับ ไม่เพิ่มเยอะ เราสามารถย้อม red ย้อมขึ้นมาได้อีกนิดๆนะครับ ไม่ควรย้อมเยอะนะครับ ย้อมสีเพิ่มขึ้นมาอีกนิด กดโอเคนะครับ อันนี้สำหรับภาพ Portrait นะครับ ก็จะทำให้ สว่างใส เห็นไหมครับ สว่างเด้งขึ้นมาอีก นิดนึง นะครับ อันนี้มันจะติดแดงไปหน่อยเมื่อกี้ย้อมแดง นะครับ ก็นี่ก็เป็นตัวอย่างนะครับในการใช้งาน Nik Software นะครับ ก็ ขอให้สนุกกับการแต่งภาพนะครับ สวัสดีครับ